สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมอีกแล้วนะคะทุกท่านที่ช่วยให้เราสามารถลดต้นทุนในการทำเกษตรกรรมไปได้นะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็มาแนะนำเครื่องใส่ปุ๋ยนะคะ หรือเครื่องหยอดปุ๋ย ถังหยอดปุ๋ยนะคะ ชนิดหนึ่งทางนะคะ ใส่ปุ๋ยได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลยค่ะ จะไม่ต้องก้มๆเงยๆต่อไปนะคะทำงานในขั้นตอนเดียวจบๆเลยนะคะ ลดอาการปวดหลังของผู้ใช้ด้วยนะคะทุกท่าน เครื่องจะ ช่วยในการ ควบคุมปริมาณของปุ๋ยได้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ว่าต้องการใส่ให้ปุ๋ยออกมากออกน้อยนะคะ ปรับได้เลยนะคะ ตั้งแต่ ห้าถึงห้าสิบ กรัมนะคะ ในการใส่หนึ่งครั้งนะคะทุกท่าน ประหยัดและลดการสูญเสียปุ๋ยนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นค่ะ พร้อม มีให้เลือกกันหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบถังพลาสติก และก็มีอีกแบบหนึ่งก็เป็น ที่เป็นกระเป๋าเป้สะพายนะคะ ก็เลือกใช้กันได้เลยนะคะทุกท่าน เครื่องหว่านปุ๋ยสะพายเป้หลังนะคะ ก็ได้ ยี่สิบ ลิตรเหมือนกันนะคะ ใช้ได้กับปุ๋ยชนิดเม็ดทุกอย่างนะคะ ทุกท่านที่เป็นชนิดเม็ดนะคะ ลดต้นทุนแล้วก็ยังช่วยกำจัดการใส่ปุ๋ยเคมีแบบเดิมๆนะคะ ลดกำลังแรงงาน ไม่ต้องใช้แบบว่าเชื้อเพลิงใดๆนะคะ ใช้ง่ายนะคะ เพียงหยอดเราไม่ต้องก้มไปให้ปวดหลังนะคะทุกท่าน ที่หัวของเขาจะมีสปริงปล่อยนะคะ เราสามารถเลือกได้ ว่าจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะคะทุกท่าน ยืดได้หดได้ด้วยนะคะ ตามความต้องการของร่างกายของเรานะคะทุกท่าน หัวมีเข็มขัดรัด พี วี ซี หนานะคะ ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ข้อต่อของท่อ พี วี ซี นะคะ มีความแข็งแรงสูงนะคะทุกท่าน หลีกเลี่ยงความซ้ำซ้อนของแรงฉีกขาดนะคะ หัวท่อหว่านปุ๋ยนะคะ ก็ออกแบบมาแบบกันน้ำด้วยนะคะ ปริมาณการหว่านปุ๋ยนะคะ ปรับได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะทุกท่าน ไม่ติดดินเหนียวนะคะ เพราะว่ามีแบบป้องกันน้ำมานะคะทุกท่าน ฝนตกก็สามารถใช้งานกันได้นะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ราคาอยู่ประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ ถังหยอดปุ๋ยแบบนี้นะคะทุกท่าน หาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ เพื่อไปใช้งานสั่งได้ในออนไลน์ทั่วไปนะคะ แอดมินก็แนะนำเป็น Shopee นะคะ และ Lazada เพราะว่ามีการจัดส่งทั่วไปนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ